ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในสาระน่ารู้นะครับ ของบริษัท วี-เทค นะครับ ผมนะครับ วิศวกรวรรณพงศ์นะครับ วันนี้นะครับ ผมไปหน้างานมานะครับ แล้วก็ไปเจอปั๊มอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ผมก็ไปติดตั้งหน้างานกับลูกค้านะครับ ตัวนี้ แล้วผมจึงเห็นปัญหานะครับว่า การที่ทำให้ปั๊มตัวนี้มีปัญหานะครับ เกิดจากสาเหตุอะไร ผมก็ได้วิเคราะห์และคุยกับทางลูกค้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ปั๊มของคายาบ้านะครับ อันนี้ใช้อยู่ในรถโฟล์คลิฟต์นะครับ ตัวนี้ รถโฟล์คลิฟต์นะครับ เพื่อที่จะนำไปหนีบขยะนะครับ อัดก้อนขยะนะครับ ตัวนี้ใช้ในรถโฟล์คลิฟต์นะครับ อ่า เรามาพูดถึงปัญหากันดีกว่าครับ ตัวนี้
โยก
ปัญหาของทางผู้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็คือเพลาปั๊มนะครับนี่นะครับ เพลาปั๊ม อันนี้ก็ขาดเลยนะครับเพลาปั๊มขาดนะครับ
เวลาดับแล้วกระชากอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้สาเหตุนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่า
ขาดได้เนาะ
รถใช้งานเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือผมไปอยู่หน้างานกับลูกค้ามานะครับ ตัวนี้ แล้วสิ่งที่ผมเห็นปัญหาก็คือ ลูกค้านะครับ น่าจะใช้ pressure เกินนะครับ ใช้ pressure เกินในระบบนะครับ ตัวนี้อยู่ในรถโฟล์คลิฟต์นะครับ พอเวลาอัดขยะสุดนะครับ หนีบขยะปุ๊บ กระบอกยืดสุดหรือว่าหดสุดนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ของลูกค้าก็จะดับเลยนะครับ
เวลาดับแล้วกระชากอย่างเงี้ยเหรอ
เครื่องยนต์โฟล์คลิฟต์ก็จะดับ พอดับปุ๊บ ปั๊มก็หยุดกระทันหันนะครับ
ขาดได้เนาะ
แต่พอลูกค้าจะใช้งานใหม่ก็มาสตาร์ทเครื่องใหม่ แล้วพอมาบีบชิ้นงานอีกก็ดับนะครับ ก็หมายความว่าปั๊มตัวนี้นะครับทำงานก็คือ หยุดดับหยุดดับอยู่อย่างนี้นะครับ ตลอดเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับ ตัวนี้ สาเหตุก็เกิดมาจากเพราะว่าทางผู้ใช้งานนะครับ เวลาติดตั้งปั๊มตัวใหม่นะครับ ก็ไม่ได้คลาย relief ก่อนนะครับ relief ตรง hand valve ตัวปรับ pressure ครับ ไม่ได้คลายออกมาก่อน เพราะว่าปั๊มตัวเก่าเขาใช้ไปนานๆแล้วมัน leak อะครับ เขาก็ชดเชยด้วยการปรับ relief valve ไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอติดตั้งปั๊มตัวใหม่ทางผู้ใช้งานก็ไม่ได้คลาย relief valve ออกก่อนนะครับ ไม่ได้คลาย pressure พอใช้ pressure เกินปุ๊บ เครื่องยนต์มันรับไม่ไหวก็ดับนะครับ ตัวนี้ พอดับปุ๊บพอติดตั้งปั๊มตัวใหม่พอใช้
โยก
pressure เกินปุ๊บ เครื่องยนต์มันรับไม่ไหวก็ดับนะครับ พอดับปุ๊บปั๊มมันก็หยุดทำงาน
นี่หรือเปล่าเวลา
พอจะทำงานใหม่ก็ต้องสตาร์ทเครื่องใหม่
นะ เวลาดับแล้วกระชากอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เวลาเรา
ที่ว่าใช้ปั๊ม
มันสุดปุ๊บเรากระชากมันมันจะตืดตืดอย่างนี้หรือเปล่าปั๊มอาจจะขาดได้เนาะ
ซ่อนขยะอะไรพวกนี้ ก็เลย ดับ
ดับเลยที่เห็นไหม
เลยนะครับ ชาก
มันอย่างนี้แหละมันเรียกมันดับ
ชากหน่อยก็ทำให้
พอมันหลุดปุ๊บ
อันนั้นก็ไปคลาย relief ก่อนนะครับ แล้วค่อย set pressure ใหม่นะครับ ตัวนี้ เพราะการติดตั้งปั๊มตัวใหม่ไปนะครับ ถ้าไม่คลาย pressure ออกก่อนนะครับ pressure มันก็อยู่ในตำแหน่ง max อยู่แล้วครับ ใช้ pressure ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าของเก่าปั๊มมัน leak อะครับ ก็ต้องชดเชยด้วยการ ปรับ pressure หรือว่าปรับ relief valve นะครับ อัด relief valve ไปเรื่อยๆ เพื่อที่ว่าจะให้ปั๊มมันทำงานได้อยู่ แต่พอปั๊มของใหม่ pressure มันแรงนะครับ flow มันแรงก็เขาไม่ได้คลาย relief valve ออกก่อน ตรง hand valve ก็ ทำให้ pressure เกินนะครับ ก็ทำให้กระชาก แกนปั๊มขาดเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังครับตัวนี้ อันนี้ก็ใช้ในรถโฟล์คลิฟต์นะครับ อันนี้ทางผู้ใช้งานเราก็ เรียกเราเข้าไปดู ผมก็เลย วิเคราะห์กับลูกค้าว่า ก่อนติดตั้งปั๊มตัวใหม่ทุกครั้งนะครับ ก็ควรจะ คลาย relief valve ออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย set pressure ใหม่นะครับ ตามที่ใช้งาน ไม่อย่างนั้นก็ พอ pressure มันเกินก็ทำให้เครื่องยนต์ดับตลอดนะครับ ตัวนี้ อันนี้ลูกค้าก็สั่งปั๊มตัวใหม่ไปแล้วก็ใช้งานอยู่หลายเดือนแล้วครับ ก็ไม่พัง โอเคครับ เดี๋ยวถ้าทางบริษัทวีเทคนะครับ ผมวิศวกรไปเจอหน้างานมาก็ จะนำมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับ เผื่อเป็นความรู้หรือว่า ไม่ควรประมาทในข้อไหนนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปตัวต่อๆไปนะครับ by VTech นะครับ ผมวิศวกรวรรณพงศ์นะครับ มีข้อสงสัยก็สอบถามกันมาได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีสินค้าตัวใหม่หรือว่า product ตัวใหม่ก็จะนำมาอัปเดตกันเรื่อยๆครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ